EP Final EP สุดท้ายนะครับของอสมการแบบขอสั้นๆนะครับ โอเค ก็จะเป็นโจทย์สไตล์แบบต้อง A นะครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะครับผมก็คือเมื่อเราพิจารณาโจทย์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะพบว่านะครับ มันหน้าตา
จอที่เลยลงไปที่อ่านไม่ได้ออก
โอเค มันหน้าตาคล้ายๆกับโจทย์อสมการปกติเนาะก็คือ มีฝั่งศูนย์ให้เราอย่างชัดเจนแล้วเนาะมีฝั่งที่เป็นศูนย์แล้วใช่ไหมมีการแยกตัวประกอบพหุนามให้เราเสร็จแล้วเนาะมันเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ว่ามันก็มีความเอะอยู่นิดนึงเนาะซึ่งถ้าเราทำแบบปกติจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทำแบบปกติก็คือ เมื่อฝั่งหนึ่งมันเป็นศูนย์ใช่ป่ะเราลงจุดวิกฤตถูกไหมครับลงจุดวิกฤตก็คือ-2กับ1ถูกไหมปกติเราทำอย่างนี้กันเนาะพอเราบอก-2กับ1แล้วเนี่ยเราก็จะบอกว่าอุ้ยมี2วงเล็บนะครับลบ2วงเล็บในช่วงที่1เฮ้ยมีบวก2อันเย่เย่เย่ดีใจจังนะมีบวก2อันนะ ช่วงที่2นะครับก็จะบอกเอ๊ะบวกลบอันนึงลบอันนึงนะครับเราก็จะเติมว่ามันเป็นลบเว้ยคุณ แล้วก็ เราก็จะบอกช่วงสุดท้ายเป็นลบคู่ฮะ ลบคู่คูณลบก็เลยเป็นบวกถูกไหมครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับถ้าเราย้อน step กลับไป basic นิดนึงนะครับเราบอกว่านี่คือ1เว้ยงั้นเราเลือกตัวแทนมา1ตัวเช่นเลข2แล้วกันนะครับ แทน2เข้าไปเนี่ย พิจารณาฝั่งซ้ายนะ2ลบ1กำลัง3เนี่ย2ลบ1เนี่ยมันได้1นะ1กำลัง3ได้1เป็นบวกถูกไหมฝั่งซ้ายเป็นบวกนะ ฝั่งขวานะ2บวก2กำลัง4นะครับก็ได้บวกเหมือนกันเนาะแปลว่าช่วงนี้ครับถ้าเราย้อนไปกลับไปสู่ basic เนี่ยมันคือบวกคูณบวกนะครับ ซึ่งมีผลลัพธ์เป็นบวก ถูกต้อง ใช่ไหม ต่อไปนะครับถ้าเรามาดูวิเคราะห์ตัวเลขที่อยู่ในช่วงนี้เนาะเช่นเลข0นั่นเองนะครับ0เนาะแทน0เข้าไปนะครับ0ลบ1นะได้ลบลบ1เอาไปยกกำลัง3นะครับได้ลบ1เนาะยังได้ลบ1อยู่ดีนะครับ0บวก2ได้2 2กำลัง4ได้นั่นแหละ16นะ ใช่นะครับก็เป็นบวกถูกไหมหมายความว่านะครับวงเล็บทางซ้ายเป็นลบไว้คุณ วงเล็บทางขวาเป็นบวกเว้ย ทำให้เมื่อคูณกันแล้วได้ลบอะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ถูกไหม แต่ช่วงสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลบ3มาก็ได้ลบ3อยู่ในช่วงนี้ ลองแทนลบ3เข้าไปนะครับลบ3ไปลบออก1นะครับได้ลบ4นะครับลบ4ยกกำลัง3เนาะ เอาจริงเราไม่ต้องรู้ค่าก็ได้นะลบ4ยกกำลัง3เราแค่ตอบผมให้ได้ว่าเป็นบวกหรือเป็นลบลบ4พอยกกำลัง3แล้วครับมันจะมีค่าเป็นลบเหมือนเดิมถูกไหมลบลบลบ3ตัวคูณกันแล้วได้ลบ มาดูวงเล็บฝั่งนี้ครับลบ3บวกอีก2นะลบ3บวกอีก2ได้ลบ1นะครับลบ1ไปยกกำลัง4นะครับลบ1ไปยกกำลัง4หมายความว่าลบ4ตัวคูณกันนะ เราจะต้องตอบว่าตัวนี้มันเป็นอะไรวะคุณ มันเป็นบวกนะครับ ถูกไหมลบ4ตัวไง ลบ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 ใช่ไหมลบเจอลบเป็นบวก ลบเจอลบเป็นบวก บวกเจอบวกเป็นบวกนะครับ โอเคปะฉะนั้นเนี่ยแหละคือข้อแตกต่างของข้อนี้ก็คือช่วงสุดท้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นลบ ฝั่งขวาเป็นบวกทำให้จริงแท้จริงแล้วนะครับ การคูณกันของ2วงเล็บเนี่ยครับ มันคูณกันแล้วได้ค่าลบนั่นเองเนาะทำให้จริงๆแล้วโจทย์ตรงนี้มันผิดเนาะถ้าเรารันแบบเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเจอโจทย์ที่มันแตกต่างจากสิ่งที่เราเคยพิจารณามาให้เรา เอ๊ะแล้วย้อนกลับ step นิดนึงเนาะจะได้ว่านะครับในช่วงเนี้ยครับมันไม่ได้เป็นบวกเว้ยแต่มันต้องเป็นลบ โอเคไหมครับ คราวนี้เรามาดูนะครับว่าเราต้องการจะตอบอะไรบ้างเนาะ เราต้องการจะตอบช่วงที่เป็นลบถูกไหมครับแปลว่าอ๋อ ช่วงที่เป็นลบอย่างนั้นเหรอ ก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับไปทางซ้ายทั้งหมดเนี่ยลบ2ช่วงเนี่ยเราต้องการตอบลบเนาะ ชุบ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  มันก็จะเหมือนจะเป็นอย่างนี้เนาะโอเคนะครับเหมือนจะไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าไปอย่างนี้ก็ผิดอีกนะครับเพราะอะไรเพราะว่าใช่ครับตรงนี้เป็นลบตรงนี้เป็นลบถูกปะ ตรงนี้ทำไมเราถึงโปร่งเพราะอะไร เพราะว่า1เนี่ยเราไม่ต้องการนะเพราะว่าถ้าเป็น1แล้วเนี่ยมันจะทำให้ แทนค่าวิกฤตเข้าไปแล้วจะทำให้มีค่าเป็น0ซึ่งเราไม่ต้องการเท่ากับ0ไงเราเลยโปร่งมันไว้นั่นหมายความว่าเราต้องโปร่งตรงเลขอะไรด้วยครับ เก่งมากครับเลข-2นั่นเองนะครับ ถูกปะเราต้องโปร่งตรง-2ด้วยฉะนั้นเอาใหม่นะ มันจะไม่ได้ลากยาวแบบนี้ไว้คุณมันจะต้องเปิดที่-2ด้วยนะเพราะเราไม่เอาไง ลากมาถึงนี้ แล้วก็ตรงนี้ลากต่อเอาช่วงลบทั้งหมดมาต่อ และนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราใช้พิจารณาย้อนกลับไปเนี่ยมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากเลยสำหรับเรื่องของอสมการเนาะเจออะไรที่มันแปลกๆก็ เอ๊ะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นช่วงของคำตอบของข้อนี้ก็จะมีลบตี้นะครับจนถึงเปิด-2นะครับ ยูเนียนกับเปิด-2ถึงเปิด1นะครับ sharp yeah นี่คือคำตอบของข้อนี้ไปลองยิงโป้งโป้งดูนะครับ ก็จะตามนี้ออกมานะ โอเคมาดูข้อนี้ยากสุดในช่วงนี้เลยเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวผมมาคุยด้วยไป ผมเฉลยให้อันนี้คือข้อที่29ของหน้าที่40นะครับข้อที่29ของหน้าที่40นะครับ สำหรับใครที่จะ pause ไว้ลองแยก factor เล่นรอผมได้นะ โอเค ผมเขียนโจทย์รอนะ x กำลัง2บวกเอ๊ะไม่เขียนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ขอสั้นๆนะครับไป factor เลย เพราะอะไรเพราะสุดท้ายเราต้องการมันมีฝั่งหนึ่งเป็นศูนย์แล้วเว้ย แล้วมันเป็นกำลังสองอ่ะมันยัง factor ต่อได้เนาะก็พยายามแยก factor นะครับ โอเคครับวงเล็บคู่แรกนะ ได้ x บวก5ลบ2ใช่ไหม นะครับ pause ไว้ pause ไว้แล้วก็ทำเอง ใช่แหละ บวก3ลบ2 ลบ6 3x ลบ ข้างล่างนะครับได้3กับ5เนาะ ไหมใช่ x บวก3 no x ลบ3กับ x บวก5นะ มากกว่าเท่ากับ0ถูกไหมครับ โอเคเนาะทุกตัวเป็น factor หมดแล้วแล้วเรารวมพจน์เท่าที่รวมได้นะครับโอ้โบบะโบบะ x บวก5 x บวก5โบบะใช่ไหมครับ x ลบ2เจอกับ x ลบ2อันนี้เราเรียกว่า x บวก3ที่คูณกับ x ลบ2ทั้งหมดกำลัง2เนาะหารด้วยนะครับ หารด้วย x ลบ3กำลัง2อย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับก็แค่ย้อน step การคิดกลับไปสู่ basic นิดหน่อยแล้วกันนะ ว่าแต่ละวงเล็บเนี่ยเป็นบวกเป็นลบยังไงได้บ้างนะครับลงจุดวิกฤตทั้งหมดเนาะ ประกอบไปด้วยนะครับลบ3นะ2นะแล้วก็3ถูกไหม จุดวิกฤตทั้ง3จุดเนาะ ถ้าเราจะมาคิด จากข้อนี้ให้เป็นภาพที่ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นก็คือพอมีเลขยกกำลังเนี่ยมันจะมีเลขยกกำลังที่เป็นคู่กับเลขยกกำลังที่เป็นคี่เนาะ3กับ4อย่างเงี้ยเห็นได้ชัดว่าอะไรครับพอคุณเอาลบนะครับไปยกกำลัง4ได้บวก ลบ ไปยกกำลัง3ได้ลบเหมือนเดิมนั่นแปลว่านะครับสรุปได้ว่าเนาะการยกกำลังที่เป็นกำลังคู่ครับกำลังคู่ผลลัพธ์จะออกมาเป็น บวกเสมอชั่วกาลปาวสานชั่วกาลนานเทินนะครับเห็นไหมครับฝั่งขวาเป็นบวกเสมอไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไรพอยกกำลัง4เป็นบวกเสมอยกเว้น0เนาะยกเว้นค่าวิกฤตอะครับยกเว้นตัวนั้น เห็นไหมฝั่งของ x ลบ1นะครับกำลัง3เนี่ยจะพบว่าอะไรครับ มันจะมี pattern เดิมก็คือบวกนะครับ ถูกไหม ฝั่งขวาของจุดวิกฤตบวกฝั่งซ้ายของจุดวิกฤตเป็น ลบหมดเลยในยกกำลังคี่ถูกไหมครับฉะนั้นหลักการเดิมเมื่อเราพิจารณามันก็สามารถใช้งานได้นะครับ งั้นเอาตามที่วิเคราะห์เมื่อสักครู่ วงเล็บบนขวาเนาะ บนขวานะครับยกกำลังสองเนี่ยเป็นอะไรเสมอ เก่งมากเป็นบวกนะครับบนขวาเป็นบวก บนขวาเป็นบวก บนขวาเป็นบวกบนขวาเป็นบวกถูกไหม บนซ้ายอ่ะที่คูณกันอยู่ x บวก3เนาะใช้หลักการเดิม ลบ3อยู่นี่ฝั่งขวาเป็นบวกฝั่งซ้ายเป็น ลบขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบหมดเลยนะ เห็นไหมหลักการเดิมมา x ลบ3นะครับ ฝั่งขวาเป็นบวกฝั่งซ้ายเป็นลบเห็นไหม ส่วนด้วย ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบซ้ายเป็นลบซ้ายเป็นลบแล้วเราก็พิจารณานะครับว่าเมื่อเหล่านี้มันคูณมันหารกันผลลัพธ์ออกมาเป็นอะไรนะครับบวกคูณบวกหารบวกได้ ได้บวกบวกคูณบวกหารลบได้ลบ บวกคูณบวกหารลบได้ no นะถูกแล้วละ ได้ลบนะครับ ลบคูณลบคูณบวกได้บวกนั่นเองนะครับ ถูกไหม โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็จะได้ว่าเราต้องการช่วงที่มากกว่าหรือเท่ากับ0นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ0หมายความว่าเราก็ต้องการโซนที่ไปทางขวา ไปทางซ้าย sorry แบบนี้เนาะ นี่คือคำว่ามากกว่า0ถูกไหม แต่มันมีการอะไรด้วยครับ เท่ากับ0ถูกปะมากกว่าเท่ากับ0เท่ากับ0หมายความว่าข้างบน วิกฤตบนทึบวิกฤตล่างโปร่งวิกฤตบนเท่ากับ0วิกฤตล่างไม่นิยามเนาะ วิกฤตบนมี-3วิกฤตบนมี2เห็นไหมครับ2ที่ยกกำลัง2อยู่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ถูกไหมซึ่งเรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ วิกฤตบนทึบวิกฤตล่างโปร่งวิกฤตบนต้องทึบนะครับเพราะฉะนั้น2ตรงนี้ต้องทึบเว้ย และวิกฤตล่างก็คือของ x -3 ตัวเนี้ยก็เลยต้องโปร่งไว้โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะได้ว่าคำตอบของมันนะครับถ้าตามข้างบนเนี้ยก็เปิดเนาะลบตี้เขียนจากน้อยไปมากเนาะถึงปิด3 union กับเอ๊ะอันนี้คือใครนี่คือใคร นี่มันเหมือนเกาะร้างไว้คุณที่มันไม่ได้ไปเกาะกับใครอ่ะมันอยู่ของมันคนเดียวอ่ะเราเรียกสิ่งนี้ว่านะครับ เซตของ2ไว้คุณ โอเคไหมเราเรียกสิ่งนี้ว่าเซตของ2คือเอาเลข2มาตอบแต่เราไม่ได้เอาช่วงนั้นมาตอบเราเอาแค่เลข2เลขเดียวมาตอบเพราะว่าเลข2เลขเดียวนั้นนะครับ ทำให้มีผลลัพธ์ข้างบนเป็น0เนาะนะครับก็เลยตอบได้นะครับและช่วงสุดท้ายนะครับก็เลย union กับ เปิด3จนถึง infinity เนาะ โอเคไหมอันนี้ก็หลักการนะ แบ่ง factor ได้แล้วนะครับผมกำลัง2กับกำลังคู่กับกำลังคี่ก็ตามที่เราพิจารณามา2ข้อนะครับโอเคมากกว่า0เอาช่วงบวกเท่ากับ0ข้างบนทึบข้างล่างโปร่งนะครับโอเคค่อยๆคิดทีละ step ซึ่งพอเราคิดทีละ step แบบนี้ครับมันก็ เกือบ perfect นั่นเองนะครับเกือบ perfect ก็คือมันเกือบจะถูกแล้วครับมันผิดนิดเดียวนะครับมันผิดจังหวะโบ๊ะบะนะครับ จังหวะโบ๊ะบะตรงนี้เนี่ยที่เราบอกว่าเอา x บวก5หารกับ x บวก5เนาะทุกครั้งที่เราบอกว่าหารเราต้องบอกว่าอะไรเสมอนะลืมยัง เก่งมาก เราต้องบอกว่า x นะครับเมื่อคุณจะหารพหุนาม x บวก5กับ x บวก5หารก็ได้คุณต้องบอกว่า x มันต้อง ไม่เป็นเลขลบ5ด้วยเสมอนะครับเสมอ always yeah เสมอไหมนี่ โอเค ก็หมายความว่าต้องไม่เป็นลบ5นะครับแต่ลบ5เราตอบไปยังครับ ลบ5คุณดันตอบไปแล้วไงถูกปะลบ3ไปทางซ้ายเนี่ย นะครับมันมีเลขลบ5อยู่ตรงนี้นะครับถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ถูกของข้อนี้คือคุณต้องมาวิเคราะห์นะครับว่าลบ5ฉันตอบไม่ได้ ถูกไหม คุณตอบตรงลบ5นี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องลบตรงนี้ออกเนี่ย มันต้องโป่งแบบนี้นะครับ เพราะว่าลบ5เราห้ามตอบนะครับ เพราะมันมีการหารเนาะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกนะครับ คำตอบที่ถูกจริงๆแล้วนะครับ มันต้องตอบว่านะครับ
ลืมไม่ลง ไม่เอาปิด
เปิดลบตี้นะครับ จนถึง เปิดลบ5นะ ยูเนียนกับเปิดลบ5จนถึงปิด3นะ ยูเนียนกับ ปิดหมดเลยนะครับ มาถึงตัวผมปิดหมดเลย เอาไม่ โอเค คำตอบที่ถูกแล้วกันนะ ก็เลยต้องเป็น เปิดลบตี้นะครับ ถึงเปิดลบ5นะ ยูเนียนกับ เปิดลบ5นะครับ จนถึงปิดลบ3ยูเนียนกับเซตของ2ยูเนียนกับเปิด3จนถึง infinity นะครับ และนี่คือคำตอบที่ยาว8เมตรนะครับ ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไป ไปดูคลิปบ่อยๆ แล้วก็ทำโจทย์นะครับผม โอเคเนาะ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ